เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะ เป็นป่าที่เป็นป่าจริงๆ ก็ หลุดรอดจากนายทุน การเข้าอยู่ทำกินของนายทุนมาได้ อย่างน้อยก็ สี่สิบห้าสิบ ปี แล้วก็มีเพียงทางสัญจรของชาวบ้านนะ ชาวบ้านก็ไม่ได้รักษาป่าอะไร แต่ก็ไม่เคยทำลายนะ จนมีสำนักสงฆ์ พระที่เป็นเพื่อนกัน ไปเจอกันครั้งแรกที่สนาม สอบปาฏิโมกข์นะ ท่าน สอบ ได้ที่สองนะ ท่านเป็น รองแชมป์ เราก็ได้อันดับหกมา เขาได้สอง มารู้ทีหลังว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน ก็ ก็เลยสนิทสนมกัน ตั้งแต่ท่านอยู่วัดเก่านะ สุดท้ายท่านก็ออกมาอยู่ในป่าก็เลย ก็ตามสนับสนุนท่านนะ สนับสนุนไอเดีย ในการสร้างวัด ท่านก็ไม่ได้ยึดติดอะไรกับวัดนะ ท่านก็มาสร้างให้ ใครอยากจะอยู่ก็อยู่ อยากจะทำอะไรก็มาทำอยู่ที่นี่แหละ เป็นสิ่งที่เป็นไปตามพระธรรมวินัย เป็นสายป่าโดยตรง แต่ไม่ใช่ป่า ป่าแบบป่าภูเขา แต่เป็นป่าที่อยู่บนพื้น ก็ เดี๋ยวท่านก็เคลียร์งานเสร็จท่านก็จะเดินทางไปที่อื่นต่อ สักพักท่านก็กลับมาดูวัดมันเรียบร้อยดี ท่านก็เดินทางต่อ ใครอยากจะมา อยู่แบบป่าๆ เป็นป่าที่พิเศษนะ เขาเรียกว่าโคกทำเล เราก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่มันเต็มไปด้วยต้นไม้แบบนี้นะ ต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเคย เคยเห็นมันเกิดอยู่ที่ที่เป็นทะเล อันนี้ก็ห้องน้ำที่บ้านมาสร้างเอาไว้ คุณลุริยานะ คุณพี่สาว มาสร้างห้องน้ำเอาไว้ มูลค่าตอนนั้นก็ไม่แพงนะ จำได้ว่า ห้องหนึ่งหมื่นหนึ่งได้เท่าไหร่นี่แหละ ดีมาก เหมาะแก่ป่าปริวาสนะ สร้างไว้ตามป่าต่างๆ พระที่เข้าปริวาสไม่จำเป็นต้องไป ใช้ห้องน้ำของอาจารย์กรรม นี่นะก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้ มีกิ่ง อย่างนี้นะ จำได้ว่าตอนเป็นเด็กเอามาทำเป็นไม้เรียวแล้วก็ตีกันเจ็บมาก นี่ก็ป่า ที่อาศัยที่ดื่มน้ำปานะของพระปริวาส ก็สร้างแบบไม่ทำลายธรรมชาตินะ อยู่กับธรรมชาติให้ได้ มีอย่างเดียวที่เราล่วงล้ำธรรมชาติก็คือ ศาลาเอ่ยห้องน้ำเอ่ยแล้วก็ถนน ซึ่ง เราก็สร้างในที่ที่มันไม่มีต้นไม้อยู่แล้ว ก็ไม่เพียงสร้าง อย่างเดียวก็มีการ ปลูกต้นไม้ทดแทนเป็นประจำทุกปีนะก็จะมีกิจกรรม ที่ทำร่วมกับทางราชการ เป็นตำรวจเป็นพยาบาลเป็นราชทัณฑ์เป็นอะไรทั้งหลาย ที่เขามีโครงการเขา มีงบประมาณก็มา ทางนี้ก็มี มีป่าให้เป็นเจ้าของป่า เป็นผู้รักษาป่าดีกว่านะไม่ใช่เป็นเจ้าของเจ้าของก็เป็นชาวบ้านนี่แหละ วัดก็เป็นผู้ดูแลไม่ให้เกิดไฟป่าไม่ให้เกิด ใครมาตัดไม้ทำลายป่านะก็จะมีต้นไม้ ขนาดใหญ่นะ อยู่ในพื้นที่เยอะๆก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเกิด ผสมกัน ถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากเหมาะแก่การ อยู่อาศัยของพระสายป่าโดยแท้นะ ไม่ใช่ว่ามาสร้างมาอยู่แล้วก็สร้างตึกสร้างอะไรนะอันนี้คือป่าจริงๆอยู่ห้าปีสิบปียี่สิบปีก็เป็นป่าอย่างนี้แหละ คือเรานี่คือร่องรอยของการอยู่อาศัยของพระนะ เขาจะเอาฟางมาปูที่พื้นแล้วก็มา มาฟังธรรมกันมาแสดงธรรมถ้าเป็นพระปริวาสท่านก็จะมาเก็บวัดกันที่นี่ แล้วก็นั่งฟังธรรมกันตามนี้แหละเอาอาสนะมาปูถึงเวลางานจะมี มีอาสนะมีเสื่อมีอาสนะมาปูให้ท่านก็เอาอาสนะของตนของตนมาปู แล้วเราก็ ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ ฝ่ายอาจารย์กรรมก็จะอยู่ตรงนั้น อยู่ด้านหลังนะมีที่นั่งพัก รอลูกกรรมมาเก็บวัดตอนเช้า มาสมาทานวัดตอนเย็น เป็นสัปปายะมากนะ แต่เรื่องยุงนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะเยอะมากเหมือนกัน ต้องมียากันยุงติดตัวมาทุกครั้งที่เข้าป่า นี่ก็เป็นที่ ที่นั่งซักสำหรับ พระนะ มีก๊อกน้ำ เดินก๊อกน้ำซึ่งทางครอบครัวก็มาเป็นเจ้าภาพในการทำระบบน้ำให้ตั้งแต่เริ่มตั้งสำนัก สร้างแท้งสร้างถังเก็บน้ำเดินท่อน้ำอะไรต่างๆแล้วก็เดินทั่วทั่วป่า ทั้งหลายสาเหตุนะเอาไว้ลดไฟลดดับไฟ เอาไว้ใช้ในกิจการของพระเจ้าพระสงฆ์ ต่างๆมีถนนทางเดินแบบนี้เดินไปทั่วป่า ดูไปแล้วก็เหมือนกับชาวเขา ที่อยู่กับป่าสมัยก่อนเขาก็อยู่กันอย่างนี้ ทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ยังอนุรักษ์เอาไว้นะไม่ให้นายทุนเข้ามา ไม่ให้มีโรงงานไม่ให้มีโครงการไม่ให้มีโปรเจกต์อะไรเข้ามา โดยเอาวัด ตั้งไว้ก่อน ไม่รบกวนป่าไม่รบกวนชาวนาไม่รบกวนชาวบ้าน อยู่แบบดูแลรักษาให้ แล้วก็ไม่เอาอะไร ถ้าวันหนึ่งรักษาไว้ไม่ได้จริงๆก็ก็ค่อยว่ากัน วันนี้มีเรี่ยวมีแรงมีความคิดมีไอเดียก็รักษา รักษาเอาไว้ นี่ก็มีห้องน้ำอันนี้อีกหลังหนึ่ง มีโซลาร์เซลล์ทุกที่นะไม่มีไฟฟ้าในยุคแรก อันนี้ อ่าอันนี้ ห้องน้ำเราเองนะครอบครัวจิตแสวงรู้สึกว่าตอนนั้น รับสร้างไว้สามหรือสี่ห้องนี่แหละเป็นเจ้าภาพสร้างให้นะ ใครที่ไม่สบายใครที่ป่วยเป็นโรคเป็นอะไรต่างๆแนะนำให้สร้างห้องน้ำถวายวัด ในพุทธกาลก็มีคนที่เขาป่วยไม่สบาย แล้วก็ทำห้องน้ำห้องท่าเกิดมาอีกชาติก็แข็งแรงไม่มีโรคมีภัย อยู่ไปจนสิ้นอายุขัยเป็นร้อยปีก็ไม่ป่วย อยู่แบบนอนหลับไปตอนสิ้นอายุขัย ก็แนะนำให้สร้างห้องน้ำถวายวัดนะ แต่ก็ต้องเป็นห้องน้ำที่ เหมาะสมแก่สมณะ ดีๆนะ บางวัดลงทุนสร้างห้องน้ำเป็น สามสี่ ล้านห้าล้าน เอาสวยเข้าว่านะแต่ใช้งานจริงๆก็ มันก็มีแค่โถส้วมกับก๊อกน้ำนี่แหละที่เราใช้งาน แต่ว่าห้องน้ำอย่างที่สร้างเมื่อตะกี้ก็ไม่ถึงหมื่นนะถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นที่เขาประกาศ เพราะว่าแรงงานไม่ได้เสียนะ แรงงานเป็นแรงงานพระธรรม แล้วเราก็ออกปัจจัยสร้างห้องน้ำอย่างนี้เป็นประโยชน์มากนะแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะ มีพื้นที่แบบนี้เดินได้ทั้งวันนะไม่ไม่เบื่อ เดินไปก็จะเจอร่องรอยการอยู่อาศัยของพระ ช่วงที่เขาอยู่ปริวาส จะมีร่องรอยการอยู่อาศัย อันนี้ก็เจอที่อีกที่หนึ่งละ มีศาลาสำหรับที่พักจะมีที่แบบนี้ เยอะเหมือนกันนะน่าจะเกือบสิบเหมือนกัน สร้างไว้แล้วก็จะใช้โซล่าทั้งหมดนะ ไม่รบกวนชาวบ้านในการเอาจ่ายค่าไฟนะ โซล่านี่ก็เป็นโซล่าที่ได้มาจาก การบริจาคของ บริษัทอื่นๆมันจะมีบางบริษัทซึ่งมาจากญี่ปุ่นเขาจะใช้ของแบบไม่ต้องครบอายุ ไม่ต้องเอาให้มันพังกันไปข้างหนึ่งนะพอสักระยะหนึ่งเขาจะโละของออกแล้วก็ เปลี่ยนเป็นของใหม่อะไรเงี้ย เขาก็ติดต่อหาผู้ผู้ที่ต้องการใช้ของพวกนี้แล้วเขาก็เอามาให้วัดจนได้ ส่วนโครงสร้างต่างๆก็เป็นพระทำทั้งนั้นนะการต่อระบบการอะไรต่างๆ พระเราก็เรียนรู้จากการ การสาธิตให้ให้ดูครั้งแรกๆนะหลังจากนั้นก็ต่อเอาเองหมดเลย มีของแบบนี้เยอะนะในในที่นี้ ก็จะใช้ มีเสาไฟซึ่งญาติโยมก็บริจาค นะ พระก็เริ่มฝังดินฝังดินไปเรื่อยๆก็จะเดินสายไฟทั่วทั่วนี้แหละ ก็ลองใช้ดูการอยู่ปริวาสในปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะใช้แต่โซลาร์เซลล์นี่แหละ พระมาเยอะนะพระมา สี่สิบห้าสิบญาติโยมมาช่วยกันใช้ไฟใช้อะไรโน่นโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่ง ก็ปรากฏว่าก็อยู่จนจบงานได้นะไม่ได้ไม่มีการไฟตกไฟดับอะไร โดยโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากจะฝากบอก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมีแดดตลอดปี เราไม่ควรจะใช้ไฟฟ้าจากรัฐบาลด้วยซ้ำ ไม่ควรใช้ไฟฟ้าจาก บริษัทที่เขาผลิตไฟฟ้า เพราะเราผลิตเองได้ สิ่งที่เราต้องการคือโซลาร์เซลล์ แล้วก็ความรู้องค์ความรู้ในการนำมาใช้งาน ในการต่อไฟนะ ไม่ให้เกิดไฟไหม้ไฟ ช็อตไฟดูดอะไรต่างๆมากมาย นี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียนกันตั้งแต่ตอนเป็น เป็นเด็กประถมมัธยมหรือว่าอะไรสักอย่างนึง โตขึ้นมาให้เราทำไฟฟ้าใช้เองได้อย่างเงี้ย ประเทศไทยก็จะลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เป็นค่าไฟ นะ ลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะ ยิ่งเราอยู่ในป่าแบบนี้ธรรมชาติก็รักษาเยียวยา หน้าร้อนก็อยู่กับต้นไม้ร่มเย็นดี หน้าฝนก็มี ของอยู่ของกินตามป่ามีผักมี ผลไม้มีอะไรต่างๆมากมายอยู่ในป่านี้นะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเข้าเซเว่นเราก็อยู่ได้ อยู่เป็นปีนี่เนี่ยเป็นร่องรอยของการอยู่ของพระ มาทีนึง ก็เอาฟางมาปูแล้วก็ ทำที่กางกด แล้วก็ที่ตากผ้า ก็มีแค่นั้นนะความต้องการ ส่วนที่ฉันน้ำปานะก็ไปที่โรงนี่ มากันสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็แบ่งจุดละห้าจุดละสิบรูปนะ ก็อยู่กันไป เพื่อไม่ให้คุยกันเยอะก็ต้องแบ่งแบ่ง อาจจะเห็นว่าสร้างเสนาสนะเยอะก็เพื่อกระจายพระออกไม่ให้พระมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ เดี๋ยวจะเกิดเรื่อง พูดเรื่องคุยกันเยอะ ไม่จบไม่สิ้นนะ นี่ก็อยู่กัน ก็ต้องระวังฟืนไฟ ก็มีพระมีใครมาอยู่ก็ต้องระวังช่วยกัน